อย่างที่เคยพูดคอนเดี่ยวอะ ไม่ต้องนั่งจ้า เต้นยาวๆไป บอกเลยคอนเดี่ยวมันสนุก คอนเดี่ยว feel เต้นอะทุกคน feel แบบ ไม่ต้องนั่งอะยกแก้ว ยกแก้วยืนเต้น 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 ล้มก็ล้มทั้งยืนอะไรประมาณนั้น ด้วยไอ้น้องของเราก็ชอบเต้นซะด้วยสิ ชอบเต้นเป็นชีวิตจิตใจซะด้วยสิ มาร้องเพลงเปล่ามาเต้นใช่ ไอ้น้องเราก็ชอบเต้นซะด้วยน่ารักยิ่ง PFC เต้นด้วยนะ happy ค่ะ ทั้งสองคนเลยทั้งสองแสบ ด้วยคอนเดี่ยวมัน feel เต้นอยู่แล้วเนาะไม่รู้จะคุยกับใครไง นอกจากเล่นกับ PFC ก็ประมาณนี้นะคะ แต่บอกเลยสนุกน่ารักน่ารักทั้งสองคนเลยทุกคน คอนวันนี้สนุกทั้งสองเวที แยกประสาทอยู่นะตอนเนี้ย
อย่าจ้า โอ้โอ้โอ้ อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่ไร เป็นฉันก็วันก็วายทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วให้หมดแล้วตรงนี้ฉันควรทำไงดี มันเสียอาการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ อีกหนึ่งรอบจับมือเพื่อนที่อยู่ข้างๆ shake hand please shake hand please shake hand please ชูมือขึ้นมาสูงๆเนี่ยจับมือน้องเสื้อขาวเนี่ย เออซ้ายเอว โอ้ย เอวเป็นอย่างนี้ไหมนะ ทำอะไรก็ไม่รู้เออ จะอยู่ไหม ดังๆขวามือ สองมือ โอ้โอ้โอ้ อย่ามาทำน่ารักตรงนี้มันไม่ดีรู้ไหมจ้องตาเธอที่รักเป็นฉันคงมันก็วายทุกทีอยากจะบอกว่ารักเธอแล้วให้หมดแล้วตรงนี้ฉันควรทำไงดี มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ เสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับเธอ มันเสียการทุกทีที่ฉันได้พบกับ เธอ ที่เรื่องราวที่ใครพูดกัน มันไม่เหมือนที่ฉันได้ยิน เธอเป็นใคร เป็นแบบไหนไม่พูดเลย แต่กับเธอฉันดีมากมายแต่ก็กลายว่าไม่ใช่เลย ไปใช่ไหม สิ่งที่เราเคยไว้ใจภาพสิ่งที่ไปเห็นกับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉัน ไม่รู้เธอมาแบบไหน เธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกฉันสักทีได้ไหมว่าไงเธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงแค่ไหน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา ก่อนที่จะเชื่อเธอหมดใจ ขอได้ไหมให้ฉันได้ยิน ความเป็นจริง ที่ออกมาจากหัวใจสิ่งที่ใครเห็นกับสิ่งที่เธอเป็นตกลงว่าเธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหนเธอจะดีหรือเธอจะร้ายก็ฉันยังไม่เข้าใจว่าใจจริงๆของเธอต้องการสิ่งไหน บอกมาสักทีได้ไหมเธอจะรักหรือเธอจะร้าย อยากรู้ถึงความจริงแค่ไหน ไม่อยากเสียใจเสียน้ำตา